กดติดตามให้เจ้านายด้วยนะครับ
ดีใจกระโดดหน่อย
เย้เย้
เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาแกะซองจดหมายที่เรารอคอยมานานแสนนานนะคะ ก็คือ พินของ Google Adsense นี่เองนะคะ จะมาแกะกันเลย เขาบอกว่า ตัดขอบด้านข้างก่อน ด้านข้างก็คืออันนี้นะคะ ตัดขอบด้านข้างก่อนนะ แล้วก็ฉีกเลยเนาะ เขาบอกว่าหมายเลขประจำตัวส่วนบุคคลพินใน Google Adsense ของคุณ คือ ขั้นตอนที่1นะคะ เข้าบัญชี Adsense เขามีวิธีบอกหมดเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะคะ เราก็จะมาทำการกรอกพินใน Google Adsense กันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ เข้าไปหน้า Google Adsense นะคะ พิมพ์คำว่า Adsense ก็ได้ค่ะ Adsense ปึ๊บ แบบนี้นะคะ ก็เข้าไปในเว็บ Adsense เลย รอสักครู่นะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็เข้ามา หน้านี้นะคะ ก็จะมี ตรงนี้สิ่งที่ต้องทำนะคะ ยืนยันที่อยู่สำหรับการเรียกเก็บเงินของคุณ เราจะส่งพินให้คุณตึ๊ดๆๆนะคะ ยืนยัน ปิ้งเข้าไปค่ะ คุณจะพบพิน6หลักในจดหมายที่เราส่งให้ พินของคุณ ใส่หมายเลขพินลงไปเลยนะคะ แล้วก็กด ส่งได้เลยค่ะ ยืนยันที่อยู่สำหรับการเรียกเก็บเงินของคุณเรียบร้อยเราก็จะมาทำการ ใส่ การชำระเงินนะคะ ตรงนี้นะคะ เข้ามาที่การชำระเงินตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็มาที่เพิ่มวิธีการชำระเงินนะคะ ก็จะมีให้เลือก2แบบนะคะ เพิ่มบัญชี Western Union หรือว่าเพิ่มรายละเอียดการโอนเงินผ่านธนาคารใหม่นะคะ แล้วก็เป็นตัวนี้ แล้วก็ ใส่ชื่อในบัญชีธนาคารนะคะ ใส่ลงไป ชื่อธนาคารนะคะ อ๋อ เขาให้ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อธนาคารนะคะ เราก็มาดูที่ตัว Swift Code นะคะ ของเราใช้ธนาคารอะไรนะคะ ธนาคารกรุงไทยแล้วก็ Copy ไปเลยปุ๊บ ชื่อธนาคาร Swift นะคะ ก็อยู่ตรงนี้ Swift Copy มาเลยค่ะ หมายเลขบัญชีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ใครมีคำถามสงสัยอะไรก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้นะคะ วันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ